ไปหาดบางแสนใหญ่ เลี้ยวขวา บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน นักท่องเที่ยวเยอะมาก นั่งชมธรรมชาตินักท่องเที่ยวเยอะมากเลย หาดบางแสนล่างครับ ไม่ต้องหาที่จอดรถหรอกไปเรื่อยๆ <laughs> ที่จอดไม่มีแล้ว <laughs> เขาจองกันหมดแล้ว อ๋อ นี่ไงฮาร์เลย์เมื่อกี้แก๊งฮาร์เลย์ที่เข้ามากันนี่ไง เขาก็มากิน อยู่แถวๆนี้ ขับรถเที่ยวเย็นครับ บรรยากาศหาดบางแสนล่าง ที่จอดรถไม่มีไม่ต้องหาที่จอดรถ ว่าเต็มหมดแล้ว ยิ่งวันหยุดที่ไม่ต้องมีที่จอดเลยวันหยุด ถนนรอบหาดบางแสนครับ บรรยากาศชิลๆยามเย็นนักท่องเที่ยวเยอะมาก เรื่องที่จอดรถริมไม่มีไปเรื่อยๆ ร้านอาหารริมทางก็เยอะ ของกินเยอะ ต้องเดินเที่ยวอย่างเดียว จอดที่จอดรถเราก็ต้องเดินเที่ยว โอ้ชมบรรยากาศยามเย็นครับ ถนนรอบหาดบางแสน นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเย็นๆ หาของกินนั่งชมวิวธรรมชาติ วิวทะเลสวยๆยามเย็น พระอาทิตย์ตกดิน ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ เย็นๆ ขับรถเที่ยว นักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็ขับไปได้เรื่อยๆ รถไม่ติด ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่มีที่จอดครับ ไม่ต้องหาที่จอด <laughs> หาที่จอดไม่ได้ วิ่งตามไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆมอไซค์พอมีที่แต่รถใหญ่ไม่มีที่ รถใหญ่เต็ม เราต้องขี่ชมวิวไปเรื่อยๆโอ้พี่ฮาเล่เขาจะมีจุดนัดพบกันอยู่ที่ร้านนู่นน่ะ ผ่านมาแล้วพี่ฮาเล่ บรรยากาศสวยมากครับถนนรอบ หาดบางแสนบรรยากาศยามเย็น แหล่งท่องเที่ยว บรรยากาศยามเย็นครับ ถนนรอบหาดบางแสนตอนนี้อยู่หาดบางแสนล่าง บรรยากาศยามเย็นขี่รถเที่ยวชมวิว บรรยากาศสวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้เจอพี่ฮาเล่มาเขามานัดกันมากวนกันมาวันนี้เสียงดังเลย เจอแล้วเขาเจอกันอยู่ที่ร้านอาหารนู่นนะ ร้านเต็มหมดรถที่จอดรถเต็ม บรรยากาศหาดบางแสนล่างครับ ชมวิวธรรมชาติยามเย็น <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะมาก ที่จอดรถไม่มี ขับไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆ รถเข้าไปข้างในไม่ได้เลยไม่มีที่จอดต้องออกบรรยากาศดีมากเลย โอ้น้ำทะเลยังไม่ขึ้นแล้วน้ำทะเลอยู่ข้างล่างนู่น ขาเข้านี่รถแน่นมากขาออกนี่ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าข้างในมันไม่มีที่จอดแล้วเต็มหมดแล้ว เข้าไปก็ไม่มีที่ ออกดีกว่า มานั่งกินข้าวยามเย็นนั่งดูชมวิว แสง